หอมบั่วเลยที่สามารถนำไปจำหน่ายได้นะครับเพื่อนๆครับไซส์เนี่ยฮะมาตรฐานเลยครับอยากให้ดูตรงนี้นะครับ ก็เลยสามสิบเซนไปนะครับ ต้นแข็งแรงนะครับนี่ฮะ ดูลำต้นนะครับต้นแข็งแรงแตกกอเต็มที่นะครับ เป็นต้นส่วนของใครของมันนะครับเวลาเราจะถอนเห็นไหมครับเพื่อนๆเวลาเราจะถอนไปจัดส่งนะครับก็จะมีความทนทานนะครับสามารถจัดส่งได้ สามวันถึงสี่วันนะครับตามมาตรฐานเนี่ยเพื่อนๆครับ นี่คือหอมบั่วเลยที่ครบ สองเดือนแล้วครับเพื่อนๆ อย่างนี้ก็ สามารถนำมาจำหน่ายนะครับทำทำเป็น หอมต้นพันธุ์นะครับให้กับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้แล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะส่วนกลุ่มที่เราจะ แยกไปใหม่นะครับ ก็ไล่ไปนะครับ เจ็ดวัน นะครับ สิบห้าวัน ไล่ไปนะครับ อ่านี่ฮะกลุ่มสิบห้าวัน และนี่ก็กลุ่มหนึ่งเดือนนะครับ รอกลุ่มนี้โตขึ้นมาอีกนะครับก็จะสามารถทำการขยายได้อีกเป็นรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้าต่อไปครับเพื่อนๆครับ